สบายดีบ่สุขสุคนสาวหลอยเพิ่นอยากขับซาเล้งเป็นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสิพาข่อยลงคลองบ่มื้อนี้พากันไปเอาน้ำแข็งกับโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซัวเด้อซัวเด้อ <laughs> ตั้งเออเพิ่นว่าใจเมื่อกี้คือห้องกลางรถเออเพิ่นอยากขับซาเล้งเป็นเพิ่นว่า
เป็นอยู่ได้ได้อยู่
ได้อยู่ เป็นกลับไป เดี๋ยววันพามาเดี๋ยวผมขับเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากลองขับซาเล้งก็ให้เพิ่นลองซะเอาอะ
เคยทำตอนเด็ก
เคยบ่พากันไปเอาโต๊ะเอาตั้งเนาะแล้วก็เอาน้ำแข็งจักหน่อย อยู่โรงงานพุ่นล่ะโค้งอำมาลาได
เยอะ
<laughs> โค้งอำมาลาได <laughs>
โอเคใช่ไหมเธอ
ลมเด้โพดโพว่าลมเด้พี่น้องเอ้ยเอาไปปล่อยแล้วหอยโค้งอำมาลาแล้วโพว่าลมตั้งใจขนาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งใจขนาดย่านย่านพาลงคลองเด้ <laughs>
มาเล่นมาได้ที่มีคู่ใช่ไหม
ฮะ
มาเล่นมาได้ที่มีคู่
ว้าย
มาเล่นน่ะน้ำหนาหมู่เลย
อามาอามาลามีคู่แล้วพี่น้องเอ้ยเขาเอื้อกับสาวลอยยังบ่มีคู่ว่าซั่นมีคู่ก็อยู่ไปนำมันนั่นอะไรเฮาบ่มีคู่เขาดาวก็คือเจ๊คอนล่านั่นแหละ เจ๊คอนล่าก็ยังว่าเฮาบ่มีคู่เขาดาวก็ก็เขาดาวกับหมู่กับคู่ว่าซั่นแหละ
มวนเกิน
เออ
ว่า
อันหลายคนก็เนาะอันเข้ามาอันคอมเมนต์คอมหยังเนาะเบิดซุคนมื้อนี้บ่าวเอื้อก็มีโอกาสสิได้เว้าเนื่องจากว่าบ่าวเอื้อกับสาวลอยเข้าโรงเรียนอยู่นำกันเนาะพี่น้องก็เลยเออเป็นรุ่นน้องก็บ่ได้มีหยังเกิดเลยกันถึงขนาดนั้นเนาะเบิดอันละ
น้อง เป็นหมู่กันนะภาษาอังกฤษ
แม่น หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ด่าว่าเนาะทั้งบ่าวเอื้อแล้วก็สาวลอยเนาะเบิดซุคน เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่าวเอื้อก็อยากสิว่าอ่าบอกเบิดซุคนว่าเฮาสองคนบ่ได้เป็นหยังกันเนาะก็คือเป็นหมู่แล้วก็เป็นรุ่นน้องกันเนาะก็ก็สิประมาณนั้นล่ะ <laughs> อย่าเด้อนะมาจับเด้ออืม ไปพี่น้องเดี๋ยวอันมาติดตามชมตอนนั้น เอา เนี่ยเอาโต๊ะเอาตั้งเอาน้ำแข็งขึ้นนะซาเล้งกันเนาะพี่น้องให้สาวร้อยเพิ่นขับซะก่อนตั้งใจแห้งเนี่ยเนี่ย
สบายดีจ้าพี่น้องมาฮอดแล้ว บ่าวเอื้อเพิ่นสิไปเอาโตกับตัง เอาจากสุดนี่เอื้อ เอาจากสุดเลย
อ่า สองชุด
สองสุดบ่
สองชุดเพิ่นว่าอันก็สิบสองม้วน
โอ้
นักอยู่เด้อ
<laughs> มันสิบ่อันนั้นบ่เฮ้ยมันสิบ่ตกบ่ เอาน้ำแข็งสิใส่ใส่ซะนะ โตก็สองสุดบ่ เธอสิจับได้บ่
หาตัวมันดี
<laughs> ใส่ได้บ่
ได้
มันหนักซาเล้งคือสิขับยากเนาะ
ได้
<laughs> น้ำแข็งสอบเท่าใดนี่เอื้อ น้ำแข็งสอบหนึ่งห้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง คันบ่มีสอบมาเปลี่ยนละสอบหนึ่งหกสิบบาท แล้วล่ะจ้ะพี่น้องบัดนี้เมื่อ ป้าขอยสินั่งทางใดนี่เอื้อ ฮะ ฉันสินั่งทางใดนี่เธอ <laughs> เอาดีๆนะ เมื่อบัดนี้
เมื่อแล้ว
<laughs> นั่งซ้อนกัน
บาย
<laughs> เอาดีๆนะเอื้อ โอ้ยกล้องกะสิสั้น
ขาดจักหน่อยเด้อ ทางมาลูกลัง
ทางมันเป็นขุน
เอาบ่มีรถง่ายนะมันมีรถซาเล้งบัดนี้
อืมขี่ซาเล้งเอาดีๆนะเฮ้ยทักไหน ห่วยพาฉันลงคลองเด้อ
คอยเมื่อนะพาเมื่อนะ เมื่อไว้นะเนาะ
ขับไวบ่ได้พี่น้องไปทางมันขุ
ปิดหน้าปิดตาเด้อมันมันลม
มันมันล้ม
จะรอดบ่รถเธอ
<laughs> ดินมันอยากงอนได้สลอด
น้องพาสาวน้อยลงท้องอยู่
จะพาขับดีๆได้ ขับยากเฮ้ย
ตอนนี้ก่อน ก็ รถอยู่เนี่ย มันเป็นว่า จักเท่าไหร่ บอกว่าถูก
หัวสักหัวคอน
เออมันบอกว่าถูกบอกว่าถูก
ล้มล้มพี่น้องเอ้ย
ผมเอง
เดี๋ยวรถใหญ่กายของคุณแล้วพี่น้อง จะขับไวเด้อ
บ่ไหวหรอก ญาติโต๊ะจับปลาไว้ ขันลงคลองมาขันลงกับกันเลยนะพี่น้องนะ
รถใหญ่มาแล้วพี่น้องคุณ ใหญ่แล้วรถใหญ่นะ
ไปพี่น้องมันไป
ใครจะพูดน้องรถใหญ่ คุณ ใหญ่พุ่งพุ่ง
เอาเรื่องกับสาวร้อยบ่มีบ่มีรถใหญ่เลยพี่น้องเอาซาเล้งมาแก้เอา
ขี่ซาเล้งไปก่อน ใครอยู่ซาเล้งก็ยังมี หัวสั่นหัวคอน
หัวสั่นหัวคอน
ลมเนาะ ลมแห้งแห้งเลยนะ ฮอดนาแล้วจ้ะพี่น้อง
ตอนหน้าแล้วจ้า ก็เร่ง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 ไว้สองคนนี่ล่ะ
ฮอดแล้วจ้ะ โอ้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  ฮอดแล้ว
หมดแล้วพี่น้องเอาน้ำแข็งลงกันเด้อ
คนลงคนลง <laughs> ว้ายลูกสาว
โอเคเนาะ
ลูกสาวก็ต้อนรับ
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ผมเก็บภาพอันไปเอาโต๊ะกับสาวลอยไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ทางเฮาแล้วก็สาวลอยและสาวลอยเพิ่นก็สิเปิดช่องใหม่ในปีเรียบร้อยเด้อพี่น้องในปีหน้าเนาะติดตามเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไป
ว่าปีหน้าคือไก่เนาะมื้ออื่นนี่แหละเนาะ
มื้ออื่น <laughs> โอเคเนาะว่าทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วนะสบายดีเด้อ
สบายดีจ้าสบายดีปีใหม่เด้อบ่สุขุสุคน